เอาพากันจอดทำไรเอา เอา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 เห็นยังเห็นยังจานเห็นยัง เห็นยังเห็นยังครับนี่
ไอ้ไอ้เพิ่น
เออ
หลังไอ้จะฟังคุณยพุ่น
โอ้
ไม่ได้แล้วครับผมขอเพิ่นแล้วครับ เรายูทูบเกินเกินรวยงานไหน เรายูทูบ
แน่นอนแน่มันก็เล่นหาจีเลยเด้อ
ฮะ
จีเลยอ่ะจีเลย
อ๋อครับครับ คือวิ่ง วิ่งยาวมาแล้วครับแล้วต้นไผ่ที่เอาอยู่ประจำรถทุกครั้งมันหายครับ ไม่รู้ว่าใครขโมยเอาไปสอยมะม่วงหรือสอยมดแดงนะ แล้วแบบ วิ่งวิ่งมาแล้ว มองหาต้นไผ่สองข้างทางครับ พอเจอเป้าหมายก็โดดลงเลยครับ คนที่เคยย้ายรถเขาจะเข้าใจครับว่าต้นไผ่มีไว้ทำไม อุ้ยเจเนียนโพดว้ายิงปัด ทำแรงยิงปัด อย่าทำสวยมากเดี๋ยวมันหายครับ
จีโซละไกโอ้
โหดเดิน
โอ้เดิน
ครับ ก็รถบางจ้าเลยก็ประพังเลยฮะ
ไป
บ้านน้องหัน
ทำทำไทยให้พี่หาพี่ไป เราบุญดุงพลังก็จะทำไทยให้พี่
เออปลาดุงรังกันเลย
เออ
เออดุงดุงรังกระต่าย
เออทำไทยให้พี่
มาให้จีวอกระต่ายจิต
เอา แน่มันเอาแน่
สิเนียนแรงยิงปัด
แล้วไอ้กี้เด้งปุ๊บ ได้ดอกของไฟไป แล้วกันพุ่งมาเยอะจ้า หายไปนะบ่
นี่เนี่ยนี่แหละเซียนเราเบ็ด
อันนี้
โอ้ยโซ่
คนนะให้กันแล้ว
เดินหน้าจอ
เจ้ามือชั่วโมง
นี่แหละครับเซียนครับหลงรักเสียเวลาหลงคันนาเสียคันเบ็ด
ไม่ยกเม็ดด้วยดิ
นี่ครับ ต่อคิวต่อคิวรอเขาคนเดียวครับ เขาจะคิดได้หรือเปล่าว่าคนอื่นรอเขาอยู่นะฮะ
รอได้ไหมเวลาที่ก็กันซ้ำไป
แต่ทำทำกันเวลาจอนเลยเด้อผมมาเที่ยว
ไปแอร์แล้ว
ฮะ
แค่ไปแอร์แล้ว
แอร์แอร์ใจผิดโฟ
ไอ้ไม่น้องร้อยกูที่สุขุนท้องลองอดิน
นะของของอะไร อะไรจนยิงมองนี่บ่เราป่วยสน้องนี่เราอันเดียวเถอะ
เออกันนอนอ่ะมานอนอะไรกับเบิร์ดอ่ะแซมแซมให้
ไอ้โอ้ โอ้ คันคันมันกันเวลาย้อนนะ
รอนี่ ไม่ไม่แท่งดาครับ นี่นะครับไอ้บันเทิงศิลป์ ลงบ้านไหนบังบังฝุ่นขาดบ้านนั้น กากกาก นี่ครับ พอได้ไม้ไผ่แล้วก็เอามาแย่ข้างบนครับ กันสายไฟครับ เนี่ยสายไฟมันชอบไปติดไอ้ไอ้หัวน็อตนี่แหละ เห็นไหม เหลี่ยมนิดเดียวครับกินสายไฟไปหลายบาทละ พอเราได้ไม้มาเราก็ ครับเอาอันดับแรกก็เอาผ้ารองบนหัวเก๋งกันนะจะจะได้หัวเก๋งมันอย่าให้มันถลอก นี่งานประณีตครับ นี่ นี่ เสาเสาอากาศเสาอากาศ เวลาเจอสายไฟมานะสายไฟมันก็จะวิ่งบน ไปเลยมันจะไม่เกาะครับ